น้ำมันงง
ติดแล้ววันนี้ ติดอยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อนี่ไง
ไม่เคยวนมาขึ้นเลยนะตรงนี้ โอ้โหข้างล่างกลับไปไม่ต้องพูดถึงเลย
เหรอติดเหรอ
เคยเลาะไปนี่ไหม
เราไปไหน
เนี่ยเลาะทางเออ
ข้างล่าง
ผมเคยนะผม
เลาะไปหาสโตอะไร
<laughs> 10 ล้อนะผมเคยเลาะไปพระรามหนึ่งนะใบหยก
ยาออกซ้าย
อ่า
ออกซ้ายเสร็จแล้ว
อ่าใช่ใช่
ก็ไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาย้อนสอนนี่ก็ที่พี่บอกเองวันนั้นนะ
อืม
เลี้ยวขวาย้อนมันไม่ใช่ย้อนสอนแล้วมันเป็นทางรถไอ้นั้นรถบัส บัสเลนช่องบัสเลน
อืม
มันก็ไม่มีนะ ติดตรงไหนกัน อ๋อพูดถึงไปติดตรงนู้นแน่เลย ตรงทางที่จะออกท่าเรือ
อืมนั่นแหละ
อืมใช่แล้วตรงนั้นมันติดอยู่แล้ว
ตรงนั้นแหละ
เรียบของไฟอะ
โอ้ล้อรถไฟเพียบเลยอะ ไม่ช่างกิโลขายวะ ขายไม่ได้ ถ้าไม่เลี้ยวตรงนี้ก็วนกรุงเทพอีกรอบนึง
อืม เราบอกแล้วมันขึ้นคนละฝั่งเห็นไหม
เออ
พออันนี้มันมาฝั่งนี้แต่อันนั้นน่ะไปฝั่งนู้น
ทางด่วนมันมีอยู่แค่นี้แหละโอ้โหตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้มันเป็นคอขวด ไปแย่งกัน มันเป็นคอขวดไงตรงนี้
เออนี่มันลงไอ้นี่นี่หว่าโรงซ่อมรถไฟเก่าอ๋อเก็บรถไฟเก่า โอ้ขวดนะเนี่ย มาเด็ดขาด โอ้แท่นปูนนี่อยู่ในกรุงเทพเลยนะ
ดูแต่เพลินจิต ไปไหนกันวะ
ไม่รู้เหมือนกัน นู่นข้างล่างไปไหนกันนะ เยอะแยะไปหมด มีธุระทุลังอะไรหรือเปล่า
นี่เนี่ยมันติดกันตรงเพลินจิตอะมันไปทำอะไรกันเนี่ยมันต้องมีงาน
มันติดตลอดเลย
มันไม่ดิ่งไปงั้น วันนี้มันเสาร์แล้วเนี่ย มีงานอะไรหรือเปล่า
มีมันมีห้างหรือเปล่า
อ้าวโหเพลินจิตไม่ต้องพูดถึง
อ๋อ วันกลางคืนนี่ก็ที่นี่ไม่ค่อยต่างกัน โอ้โห
นี่เราต้องมานี่แหละ นี่เขาวิ่งเส้นนี้
อืม พอแล้วไม่มีอะไรดูแล้ว กินข้าวดีกว่า ทางสมุทรปราการ
เบื่อพวกมันมีงาน เขาจะแทรกออกมาเนี่ย ได้เห็นไหม
อ๋อถ้าเราขึ้นทางไอ้รามอินทรามันจะตัดมันจะมาโผล่นี่ใช่ไหม
มาโผล่นี่ใช่ ใช่
อ๋อเข้าใจแล้ว ผมก็นึกว่า
ถึงถามว่ามันขึ้นสองทางไง
เออ